สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และรูปสี่เหลี่ยมใดๆ เมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุมมาให้นะคะ วันนี้พบกับคุณครูสุนันทาชมพูศิลป์จากโรงเรียนแสงประทีปรัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และรูปสี่เหลี่ยมใดๆ เมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุมมาให้ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะคะ เราจะต้องรู้ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันก่อนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ เมื่อเราเข้าใจและรู้จักลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะคะ เมื่อเราไปสร้างเราจะได้สร้างได้อย่างถูกต้องนะคะ และนอกจากจะรู้ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแล้ว เรายังจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของสมบัติของเส้นขนานนะคะ ในเรื่องเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ถ้าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้ 180 องศาแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนะคะ เรียนดูตัวอย่างนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD มีเส้นตัดมาตัด 1 เส้นนะคะทำให้เกิดมุม 1 และมุม 2 นะคะ ที่เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มุม 1 และมุม 2 จะต้องรวมกันได้ 180 องศานะคะ เช่นเดียวกับมุม 3 และมุม 4 ก็เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ก็จะรวมกันได้ 180 องศาเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ อุปกรณ์ได้แก่ อุปกรณ์วัดขนาดของมุม ไม้บรรทัด ดินสอหรือปากกา เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เราจะมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู การสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและรูปสี่เหลี่ยมใดๆ เมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุมมาให้ นักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D จากภาพที่กำหนดให้นะคะ จะเห็นว่ามุม DCB มีขนาดเท่ากับ 100 องศา คุณครูอยากทราบว่าแล้วมุม ABC จะมีขนาดเท่ากับเท่าไรกันนะ ถูกต้องค่ะ มุม ABC จะมีขนาดเท่ากับ 80 องศานั่นเอง เนื่องมาจากเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางที่ตัดส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันรวมกันได้ 180 องศานั่นเอง มาดูที่โจทย์กันค่ะ โจทย์เขาบอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP นะคะ ที่มีส่วนของเส้นตรง MN ยาว 7 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง NO ยาว 5 เซนติเมตร และมุม MNO มีขนาด 100 องศานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนนะคะ สร้างนะคะ ลากความยาวของส่วนของเส้นตรง MN ให้มีขนาดยาว 7 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลากตามไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง MN นะคะ มีความยาว 7 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนนำเครื่องมือนะคะ ที่เอาไว้สำหรับวัดขนาดของมุมนะคะ มาวัดขนาดของมุมที่จุด N นะคะ จะสร้างเป็นมุม MNO ให้มีขนาดเท่ากับ 100 องศา นักเรียนทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ว่าตรงนี้คือ 100 องศา จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง NO เนี่ยจะต้องยาว 5 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะลากจากจุด N ไปหาจุด O นะคะ ให้มีความยาว 5 เซนติเมตรนะคะ เมื่อลากแล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นมุม MNO นะคะ ที่มีขนาด 100 องศา และส่วนของเส้นตรง NO ยาว 5 เซนติเมตรนะคะ ตามเงื่อนไขที่โจทย์เขากำหนดมาให้เรานะคะ เด็กๆทำตามเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวัดขนาดของมุมตรงจุด O นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ 80 องศา เพราะมันจะต้องรวมกันให้ได้ 180 องศาจึงจะเป็นเส้นขนานนะคะ วัดให้ได้ 80 องศานะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้เช่นเดิมนะคะ จากนั้นเราจะลากจุด O นะคะ ไปหาจุด P นะคะ ซึ่งในโจทย์เขาไม่ได้กำหนดมาให้ เราอยากลากความยาวเท่าไหร่เราลากไปเลยค่ะ นะคะ มุม NOP นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับ 80 องศา จากนั้นนะคะ นักเรียนลากจุดเชื่อมระหว่างจุด P นะคะ จุด P นะ ลากจุด P กับจุด M นะคะ ให้เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่ออกมานะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม MNOP นะคะ และเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เนื่องจากว่ามีด้านขนานกัน 1 คู่ก็คือด้าน MN นะคะ แล้วก็ด้าน PO นั่นเอง เป็นไงคะ ยากไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างข้อถัดไปดูนะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ที่มีส่วนของเส้นตรง AB ยาว 10 เซนติเมตร มุม DAB และมุม ABC มีขนาด 120 องศา ส่วนของเส้นตรง DA และส่วนของเส้นตรง BC ยาวเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการสร้างส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ให้ยาว 10 เซนติเมตรนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง AB ยาว 10 เซนติเมตรนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าตรงไหนไม่ทันนักเรียนกดหยุดนะคะ กดหยุดก่อน แล้วค่อยกดต่อนะคะ จากนั้นนะคะ ที่จุด A เราจะสร้างมุมให้มีขนาด 120 องศา เมื่อได้ 120 องศาแล้วทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ เนื่องจากนะคะโจทย์เขาบอกว่า ส่วนของเส้นตรง DA เนี่ยจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง AB ยาวเท่าไหร่คะลูก ยาว 10 นะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง DA ก็จะยาว 5 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราลากไม้บรรทัดนะคะ เชื่อมจุดแล้วเราจะได้มุม DAB ที่มีขนาด 120 องศา และด้านนะคะส่วนของเส้นตรง DA ยาว 5 เซนติเมตร จากนั้นนะคะทำเช่นเดียวกันที่จุด B นะคะทำเช่นเดียวกันที่จุด B เราจะสร้างมุมที่จุด B ให้มีขนาดเท่ากับ 120 องศานะคะ เมื่อนักเรียนวัดได้ 120 องศาแล้วนักเรียนทำสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ค่อยลากเส้นนะคะ ลากความยาวให้เป็น 5 เซนติเมตรนะคะ ลากผ่านจุดที่เราทำสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะได้เป็นมุม A B C นะคะ ที่มีขนาด 120 องศานะคะ และมีด้าน BC ยาว 5 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจะต้องมีส่วนของเส้นตรงที่มันขนานกันหนึ่งคู่นะคะ เราก็จะมาสร้างนะคะเส้นคู่ขนานให้กับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ โดยนะคะสร้างมุมที่จุด D นะคะ ให้มีขนาด 60 องศานะคะ เพื่อที่จะรวมกันแล้วให้มันได้ 180 องศานะคะทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เรายังไม่ขีดเส้นเนาะจากนั้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะไปสร้างนะคะ มุมที่จุด C ให้มีขนาด 60 องศาเช่นเดียวกัน เมื่อได้ขนาดของมุมแล้วนักเรียนทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเชื่อมนะคะ ลากเชื่อมจุด D และจุด C โดยผ่านจุดที่เราทำสัญลักษณ์เมื่อสักครู่ไว้นะคะ ก็จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D นะคะ เด็กๆได้แบบนี้เหมือนคุณครูเหมือนกันใช่ไหมคะ ขั้นตอนในการสร้างนะคะ เราจะเริ่มจากการใช้ไม้บรรทัดนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง HK นะคะ ให้ยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรง HK ยาว 5 เซนติเมตรแล้วนะคะ เราจะไปสร้างมุม IHK นะคะ ให้มีขนาด 80 องศาค่ะ โดยใช้จุด H นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เป็นจุดยอดมุม จากนั้นนะคะ เมื่อได้ขนาด 80 องศาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราจะได้เป็นมุม IHK ที่มีขนาด 80 องศานะคะ และนะคะลาก IH นะคะ หรือส่วนของเส้นตรง HI เนี่ย ให้ยาว 6 เซนติเมตรตามเงื่อนไขของโจทย์ จากนั้นนะคะ ไปสร้างมุมที่จุด K นะคะ ก็คือมุม HKJ ให้มีขนาด 85 องศา ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องลากเส้น จากนั้นนะคะ เราจะลากส่วนของเส้นตรง KJ นะคะ ยาว 7 เซนติเมตร โดยผ่านสัญลักษณ์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะได้เป็นมุม HKJ ที่มีขนาด 85 องศา และมีด้าน KJ ยาว 7 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราสามารถนะคะลากเส้นเชื่อมต่อนะคะ จุด I กับจุด J นะคะ เพื่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม HIJK ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะจึงไม่เหมือนกับสองรูปที่เราทำที่ผ่านมานะคะ เด็กๆคะเรามาช่วยกันพิจารณารูปสี่เหลี่ยม HIJK ที่เราสร้างกันมาเมื่อสักครู่นะคะ รูปสี่เหลี่ยม HIJK จากการพิจารณาของเรา เราจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีด้านใดขนานกันเลย นอกจากไม่มีด้านใดที่ขนานกันเลย ด้านทั้ง4ด้านยังยาวไม่เท่ากันอีกด้วย ดังนั้นเราจึงเรียกรูปสี่เหลี่ยมชนิดนี้ว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เรามาช่วยกันสรุปความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ เรื่องของวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ให้สร้างด้านที่อยู่ตรงข้ามให้ขนานกัน1คู่ โดยมีมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ที่ตัดส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน รวมกันได้ 180 องศา และวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้ง4ด้านยาวไม่เท่ากัน และไม่มีด้านที่ขนานกัน ให้สร้างโดยพิจารณาตามข้อกำหนด ซึ่งจะนำความรู้เรื่องการสร้างมุม และการวัดความยาวมาใช้ในการสร้าง จากบทเรียนนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวน เพื่อฝึกฝนและพัฒนาตนเองต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ